ผู้ฟังเอ๋ย พ่อเรียบเรียงเป็นหัวข้อให้ท่านเห็นเป็นคู่คู่ ลองจะเว้าเบิ่งดูยายเอ๋ยยายเอ๋ย
หลายฟ้าหลายปีแล้วได้ยินแต่ข่าวลูกอยู่เมืองไทยยังบ่ทันกลับมาอยู่ ได้ยินเขาว่ามันแต่งงานมันเอามันเอาผัวแล้วบ่ทันได้มาแต่งงานว่าสิกลับมาแต่งงานลาวพี่ล่ะ ป่านนี้อยู่จังใดน้อ ได้ยินโดนแล้วลูกก็ยังบ่ทันมาจักเทื่ออยู่ คอยลูกคอยเล่าบ่เห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ลูกคอยไปอยู่จังใดน้ออันนี้
มาแล้วแม่ เจ้าจมหยังน้อแม่เอ๋ยข่อยมาแล้ว
คือเสียงผู้ใดเว้ามาน้อ คือมาละติ โอ้คือมาผู้เดียวลูกคือว่าจะมี โศกไม่ลาภแต่งงานงมแต่งงานมาได้ลูกได้ผัวเป็นจังไดใส่ผัวมานำบ่
แม่เอ๋ยผัวก็ได้อยู่แล้ว ลูกก็ได้อยู่แล้วหากถิ่มอยู่เมืองไทย บ่เอามานำแล้ว
ได้ฮอดลูกพุ่นน่ะ
ได้ฮอด
โอ้ถิ่มลูกมาเลยแม่นบ่
ลูกเป็นกัน
บ่มักเขาดิติจึจังไดลูกจังมาป๋าเขาจังสั่น
บ่มักเลยแม่จังมาป่า ไปอยู่ซื่อๆตัวไปทำงานซื่อตัวแม่ ไปหาเงิน ว่าได้เงินแล้วก็สิสิมา บ่เอาลูกเอาผัว
เอาละมาผู้เดียวเลยแม่นบ่ เอ้าก็แล้วแต่ดอกว่าจิตไผใจมันแม่ก็ห้ามบ่ได้คันว่าบ่มักลูกมักผัวแม่ก็บ่ว่าได้แต่ลูกลูกก็ถิ่มฮอดลูก
คนอยู่บ้านบ่ครับ
ตามใจ
แม่มีคนมาเอิ่นหา เจ้าอย่าบอกว่าข่อยอยู่เด้อแม่เด้อ
แม่นผู้ใดน้อสิมาหาเนาะ
อยู่บ้านบ่ครับแม่นผู้ใดอยู่บ้านเนาะ
บ่มีผู้ใดดอก
สำบายดีครับแม่
โอ้สบายดี
แม่รู้จักเพื่อนสาวคำปุนแน่บ่
แม่นผู้ใด เพื่อนสาวคำปูนปูนก็อยู่น้ำโมนี่ล่ะเฮ็ดจังได
เฮ็ดจังไหนผมอยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นหลายหลายคิดฮอดเพิ่น
เคยเรื่องกับเพิ่นบ่
เลยมานำ ก็อยู่นำกันก็เป็นลูกเป็นเมียหวะ
ผัวตินี่เป็นลูกนี่บ่ผัวคำปุนน่ะ
แม่นครับแม่นครับแม่
โอ้คำปุนคือว่าบ่มักบ่อยากได้บ่เอา แม่เว้าอยู่ว่าบ่เอาผัวป๋ามาเลยได้แม่เด้ว่าจังซี่ได้แหละ
โอ้มันคือสร้างว่าแท้เนาะ
จักแล้วแม่ก็บ่จักความว่าว่าป๋าก็คือป๋าเนาะแม่บ่รู้จักนำ
เอิ้น
แม่เอ้ยลูกป๋าเลยล่ะว่าจังซี่ล่ะ
แม่นครับเอิ้นเพิ่นออกมาแหน่ผมอยากเว้านำเพิ่น
คำปุนอยู่ไสน้อหั่นนี่น้อไปไสน้อคำปิวเอ้ยเอิ้นคำปุนก็บ่ได้ยิน
บอกเพิ่นเมื่อเลยแม่บอกเพิ่นเมื่อคำคุณบ่เอา
ฮะคำปุนเอิ้นมาแต่ไกลว่าบ่เอาบ่เอา เฮ็ดจังไดซั่น
กลับเมืองไทยไปเลย
เพิ่นว่าให้กลับเมืองไทยไปเลยเพิ่นบ่เอา
เสียแห้ง มาเด็กมาไก่เนาะพี่น้องเนาะเสียใจหลายพี่น้อง อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมา จากสิว่าจังไหน ก้มหน้ากราบขึ้นบ้านคือเก่าแล้วสันครับเอ้ย
กลับไปโลด ฮู้จักความพ่อแม่ก็ฮู้จักความว่า
พี่น้องเอ้ย เห็นบ่าวไทยนั่นบ่เจ้า ข้าฟังมาไปไวๆสาวไทยนี่ขีดหอดแท้ป่านนี้สิหอดใส่น้ออายเอ้ย เหลือแห้งเอาลูกเอาเต้าไว้ท่าป่านใดน้อสิกลับดาว อายเอ้ยกลับขึ้นมาเด้อเพราะว่าสาวไทยนี่นางถานางคล้องอยู่ฝั่งโขงนี่ละอายอยู่ฝั่งไทยที่กลับมาไว้เด้อเพราะว่ามักหลายคิดฮอดหลายลูกเต้าก็เอาไว้ถาเพิ่น
บ้านหลังนี้มีผู้สาวบ่น้อ มีผู้ใดอยู่ มีผู้สาวอยู่บ่คือปิดสมอย
โอ้ย เจ้าผ่านมาแต่สายอายอันนี้
มาแต่บ้านคุณตัว
คอยแห้งคอยนำทางหาผู้บ่าวคอยยังบ่มาแต่ฝั่งลาวอยู่เด้นี่
อ้าว
อุ้มลูกถาเพิ่นเด้นี่
อุ้มลูกหาเพิ่น
อืม
เฮ็ดจังไหนเพิ่นบ่มา
มาบ่มาคอยก็สินั่งถาเพิ่นอยู่นี่ล่ะซะก่อนเพราะว่าคอยคิดฮอดเพิ่นลูกเพิ่นก็อยู่นำข่อยนี่คอยอุ้มอยู่นี่
ตัดสินใจใหม่บ่ได้บ่
โอ้ยบ่ได้ดอกเด้ออ้ายเจ้าซื้ออ้ายหยังล่ะนี่
อาจารย์เคน
โอ้ยอาจารย์เข่งติอันนี้แหละข่อยยังบ่มักหลาย ข่อยมีแฟนละได้
หน่อยบ่ได้บ่
ข่อยยังรออยู่เดี๋ยวนี้บ่าวไทยข่อยไปหาสาวลาวอยู่พุ่นยังบ่มาจักเที่ย
ข่อยคือจะคอย
ข่อยถาม
ใจเนาะเจ้า
ยังมักบ่ทันใดดอกอ้ายเป็นได้ใดกะเอาไว้โอกาสหน้าจะพบกันใหม่เนาะอ้ายเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
โอกาสหน้าเด้อ ข่อยยังถ่ายยังคอยอยู่เด้ออาจารย์เคนยังถ่ายยังคอยอยู่ หากบุญมาวาสนาทรงสิงว่ามาหาเจ้าคือเก่านั่นล่ะ เด้อคนดีเด้อ
โอ้ยอ้ายอันนี้คือเว้าลำไรลำไรแท้เนาะเว้าบ่ได้ก็เว้าตะมักตะหักมักมักเบิ่งซะบ่ บ่ได้ดอกเอ้ยยังคิดฮอดผู้ข้ามฟากไปเพิ่นเพิ่นมาซะก่อนรอเพิ่นซะก่อน
ผู้ฟังเอ้ยโจโจไว้โจนิทานไว้ก่อนตอนหน้าพุ่นจังฟังเรื่องต่อไปครับผม